สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็เอา All New D-MAX ปี
สองพันสิบหกครับ
สองพันสิบหก นะฮะ มาติดตั้งตัว WiFi Display Sharer นะครับ ตัวนี้มันมาพร้อมนี่เลยครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ฮะ เราสามารถเสียบมันเข้าได้เลยครับ ด้านหน้า ปุ๊บ โอเค ก็ต่อได้เลย แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงจากตรงนี้ได้เลยครับ พอมันขึ้น standby อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ พี่เขาก็ใช้ตัว ASUS Zenfone
เป็นฟันสี่
Zenfone สี่นะครับ อ่า โอเค พี่พี่ลองต่อให้ดูเลยก็ได้ อ่า Play to ปุ๊บ ใช่ไหมครับ คลิกที่ X-Link อ่า โอเค โอเค ก็ได้แล้วครับ คราวนี้เราก็เปิดแอป เปิดอะไรมันก็จะขึ้นตามที่เราต้องการเนาะ
ครับ
โอเค ยังไงขอบคุณพี่มากครับ
ครับผม
ครับ